สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อไหม
นี่ครับนนจุนมาลองชุดนักเรียนสิครับ
อ๋อชุดโรงเรียนเอาชุดนักเรียน
ยังรอเลย ชุดนักเรียนชุดนักเรียน
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับชอบไหม
ต้องจับใจความพูดนะ
ชอบไหมครับ
ยืนนะ
นี่ครับชุดพละนี่เป็นชุดพละไอซี
ถอดค่ะชุดนักเรียนถอดป .4 เนาะ
ครับ สวัสดีครับจุนชอบไหม ไม่นิ่งเลยอ่ะ ไม่นิ่งเลยอ่ะ ก็พาลูกมาลองชุดนักเรียนนะครับซี
สวยแล้วลองสวย
นี่ครับแล้วก็นนจุนเปิดเรียนวันที่13นะซีครับอนุบาลเตรียม นะครับ
นะยืนดีๆ
วันอังคารแล้ว
สวัสดีครับ
วางคารแล้วเนาะ เจอวางคารนี่แล้วอังคารไปเรียนแล้ว
โอ้โห
4 วันเรียนเหรอ
อ๋อ
ใส่
เดี๋ยวต้องไปลองรองเท้าครับรองเท้า
ชุดนักเรียนชุดพละโอ้ยผ้าเยอะ
ก็จะมีรองเท้านะครับนะโอ้โหเป็นไงครับ
ยืนดีๆครับเดี๋ยวชุดเปื้อน
เป็นไงครับดีใจครับดีใจ
เป็นชุดเปื้อน
ประมาณ2 วันครับวันที่3ป้าป้าร้องมารับกลับบ้านด้วย
ลุกเร็วไม่ทำแบบนี้
ประมาณ 2วันนี่ดีครับนะป้าป้ามารับกลับบ้านด้วย
ชุดพละโอ้โห
ชุดพละเท่เลยนะ
ไหนเท่ไหมยืนได้เท่นะอย่ายืนดูสิยืนดูก่อน
ใช่ป่ะ
มีจับแค่รหัสค่ะคุณแม่แต่ถ้าไม่ทันน้อง
ไม่โดดไม่โดด เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนชุดก่อน
ไม่น่าจะรู้
คึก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 
เปลี่ยนชุดก่อน
เพราะว่าเย็บมันอยู่ข้างใน
คึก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 
ฮะ เปลี่ยนปะครับ
ชอบเหรอจุดชอบเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวหัวทิ่ม
มา
เดี๋ยวหมุนหมุนทำไมอ่ะ
ครับลงมา
เหนื่อยเหนื่อย
โอ้โห ชอบไหมคะ
ชอบไหม ชอบมากชอบไหม
ชอบเยี่ยมไงเยี่ยมไงชอบเยี่ยมไง
เยี่ยมไง
น้องถอดกางเกงให้
เยี่ยมไง
เอายิ้มหล่อกันเป็นชุดหล่อยิ้มหล่อด้วย
แม่จะได้เห็น
เอายิ้มหล่อก่อนเอาไม่หล่อหรอก ไม่หล่อหรอก
เรียบตีแล้ว วันนี้นะครับ
กางเกงยีตรงนี้นะ
จุนมาทำอะไร
เอง
จุน
อืม
นี่ครับนี่
ก็ยาว
ครับคึกคึกคึกนี่ประมาณ2วันครับเดี๋ยวรู้เรื่องว่าป้า คุณครูครับจุนจุนแกล้งเพื่อนค่ะคุณครูครับจุนจุนต่อยเพื่อน
อุ้ยอย่ากิ้งทำไมหัวป๊อก
นี่ครับเป็นไงครับคึกคึกคืน
เปลี่ยนได้ละเปลี่ยนชุด
เปลี่ยน โน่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 
โน่ยิ้มเป่งอ่ะ
งานแล้วงานมาแล้วใส่ไปเลยนี่ใส่ไปเลย
ไม่เอา
ใส่เชือกเลย ใส่เทียบเลยนะ นี่อย่าชอบชอบ
เลอะหมดแล้วเนี่ยเลอะละเนี่ยเลอะละคืนเลอะละ
เลอะเลอะเลอะ ต้องเอาไปซัก โจนชอบไหม ชอบโรงเรียนนี้ไหมครับ ชอบไหมครับ ป๊าป๊าถามว่าชอบไหมไม่ตอบป๊าป๊าเลยไม่ไปเว้นหรอก ชอบพูดดีพูดชอบครับ
อย่าเอาพอดีมาก
พูดดี
ป .4
เดี๋ยวมันต้องเรียน
แล้วเดี๋ยวก็ปีหน้าก็จะไปเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่ง
โจนมานี่แล้ว
เข็มขัดกับโบเอาอย่างละอันเนาะ
โอ้โหดูสิครับ
แม่กี่ชุด
ไม่ฮะ
เปลี่ยนชุด
เป็นชุดเหรอ
เปลี่ยนชุดมา
สิก็พามาลองเสื้อผ้านักเรียน
เปลี่ยนชุดเดิม
นะ
อ้าวชุดเดิม
คึกมากๆครับนนจุน FC
ชุดนักเรียนหนูจ่ายไปแล้ว
จุ
เข้าเตรียมนะครับนะเข้าเตรียม
ไอชุด
3 4
มาเปลี่ยน อันนี้ของผู้หญิง
อนุบาลครับก็ เปิดเทอม วันที่ 13นี้ก็คือวางคารที่เข้าเรียนแล้ว
มา แล้ว เป็นชุดหล่อก่อน
นะครับ
เปลี่ยนชุดหล่อก่อน
ก็คือต้อง
30
ก็คือต้องเรียนวันที่วันอังคารนี้แล้ว
ไม่หมุนเดี๋ยวหัวทิ่ม
เดี๋ยวหัวทิ่มครับไม่เอาพี่จูนไม่เราไม่เราไม่เรา
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ อ้าว
จูนครับเป็นไร ดูคึกดูคึกครับ
เร็วๆ
ดูครับดูคึกไหมครับ
ไม่ใส่ใช่ไหม
มาเลยมา
เร็วเปลี่ยนชุดเร็วเดี๋ยวเขา
มา ชอบชอบชอบ ไปเที่ยวเร็วไปเที่ยวเร็ว
ไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวเร็ว
ไปซักก่อนเหม็น
ทักคอนเมนต์
เอ้า ใส่กลับด้านเนี่ยกระเป๋า
ใครแกล้ง
บีไอ
ใครแกล้งหนูครับ
บีไอ
ใครแกล้งหนูครับ
บีไอ
แกล้งหนูเหรอ
บีไอ ปกติจะเป็นนักเรียน ชุดนักเรียนสามัญพละ1 วันแล้วก็
มาเปลี่ยนชุด
นิ่งอ่ะ FC ไม่นิ่งอ่ะต้น ไม่ยอมเปลี่ยนชุด FC ครับดูครับคืนมากเลย
มา เร็ว
มาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเปลี่ยนผ้าก่อน
เราไป เที่ยวแล้ว
no no no
ไม่โน่หรอก
no
โอเค
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอเค อ่ะ
จะไปเที่ยวไหม
โอเคเนี่ย โน่ได้ไง โอเคเนี่ย
อ้วนมากเลยจุน
เร็วๆโอเคโอเค
ไปดูแล้ว
อ้าวเลอะหมดแล้วถูบ้านแล้วน่ะ
ดูครับหลานยายแอน
ถูบ้านแล้วน่ะไถไปเนี่ยถูบ้านแล้ว
โจนครับไม่เอาครับจูนครับ
อีแก
โอ้ยอย่า จูนเล่นแรงอ่ะต่อยปะอย่าเล่นแรง ลงเจ็บ จูนเล่นแรงนะ
อันนี้แค่คุมเดินตอนเดินไป
นี่สี่ครับเราพาจูนมา คึกคืนมากเลยอย่า นี่ชุดไอ้ครูครับนี่ชุดคลุมอะไรครับชุดว่ายน้ำครับ
คุมไว้น้ำ
คุมว่ายน้ำเวลาน้องเดินไปสระกับเดินกลับ
อ๋อชุดว่ายน้ำโอ้ยชุดคลุม
ชุดว่ายน้ำของ
นี่
ที่น้องมีได้เลย
ชุดนี้เล็กสุดนะคะ
ไอ
ไหนไปยืนโชว์ตัวนอก
ไก่
ไปยืนโชว์ตัวที่ชุดว่ายน้ำครับ
อาย
นี่ครับไปยืนโชว์ตัวโชว์ตัวยืนโชว์ตัวเร็ว
อายอาย อายละอายละอายละ
ยืนโชว์ตัว นี่เป็นชุดว่ายน้ำสิค้รับตัวเวลา
โอ ย โอ
ใส่ชุดคลุมนะครับไปเล่นน้ำ
้ย เล่นน้ำบ่ะ
นี่ ไงครับ
กล้าเล่นไหม
เล่นน้ำซุปใส่ว่ายน้ำนี่
โดดน้ำไงโดดน้ำไงโอ้ยกล้าโดดเปล่ากล้าเล่นนะสไลเดอร์กล้านั่งนะต้องคอยจับกล้าเล่นนะสไลเดอร์
เหรอกล้าเลยเหรอ
ไม่กลัวเลยไปเล่นสวนน้ำเล่นสไลเดอร์
จุน
อย่า ปล่อยขึ้นเอง
อย่าเล่นแรง จุนเล่นแรง
ปล่อยไม่ได้นะเผลอไม่ได้นะมันเป็นเล่นสไลเดอร์
ดูสิครับชุดว่ายน้ำ ชุดคลุมว่ายน้ำ แปลกมากเลย
ทำอะไรทำท่าอะไร
ทำท่าอะไรอ่ะทำท่าอะไร ทำท่าอะไร ทำท่าอะไร
ท่าอะไรฮะเราว่ายน้ำเหมือนว่ายอย่างนี้ว่ายอย่างนี้
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
ไม่ใช่ จุนมุดจุนต้องว่าย น้ำ
นี่สิครับชุดว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแบบนี้
อุ้ยชุดอะไร ชุดอะไร
เห็นตูด
ฉันจูดป่ะเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยน
เป็นชุดเลย
ใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวกัน
อันนี้
มาไปชวน
ถอด ถอด
ฮะ
ถอด
อาบน้ำอาบน้ำ
เออ อาบแล้ว
นี่
อุ้ย
ว่ายน้ำ
เอ้ย
อยู่ใกล้น้ำปกติเขาก็ต้องมีใช้ค่ะ
ชุดว่ายน้ำ หาหน้าไป
ยังไง
เดี๋ยวน้องโรมนะครับจูนนี่ครับชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
จับน้องน้องล้มก่อน
แล้วกระเป๋า
จูน
เดี๋ยวคุณครูหยิบให้
ชุดมา
โอ้โหว่ายน้ำไง
ว่ายน้ำไงว่ายน้ำไงว่ายน้ำไง
ว่ายน้ำไง
นี่ทำว่ายน้ำยังไง
ว่ายน้ำไงอ๋อ เล่นสไลเดอร์ไงสไลเดอร์เล่นไงปื๊ด
นี่สิครับนี่ โตแล้วไม่แพ้แล้วเนื้อโตแล้วเนาะ ลุกมาจะถูกงานตัวโปก สุกแล้ว นี่สิครับก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วสิครับเหลือกระเป๋ารองเท้าอีกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ร้อนเหรอจ๊ะ
ถุงเท้าอีกนะครับนะ อุปกรณ์การเรียนของนนจุนนะครับวันนี้ก็
เก่ง ไปแล้ว เก่ง
เดี๋ยวไปรองเท้าสักเกง ก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับสีรองเท้าถุงเท้าเสื้อพละแล้วก็เสื้อนักเรียนแล้วก็เสื้อชุดว่ายน้ำนะครับโรงเรียนนี้มีสระว่ายน้ำด้วย จะเป็นอุปกรณ์เดี๋ยวต้องซื้อขวดน้ำให้เขา นะ เป็นพวกขวดน้ำนี่ครับ โอ้เหนื่อยสิครับ ต้องมาส่งลูกแต่เช้าครับ ส่งจุนแต่เช้าเลย เดี๋ยวท่าน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านครับนะขออนุญาตลงคลิปนะครับ เจอกันใหม่พีต่อไปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจครับนนจุนด้วยครับกับนักเรียนใหม่ของเรา นะครับนนจุน นะครับทุกท่าน คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ย